ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง ฮานอยมัดรวมของอาจารย์สุพงษ์เปิดโชค วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองห้าหกแปด แนวทางฮานอยพิเศษวิ่งรูดสามกับหนึ่ง เจาะสามสี่ สามแปด หนึ่งสี่ หนึ่งแปด ชุดสามตัว แปดสามหก และ แปดหนึ่งหก แนวทางฮานอยปกติและ วี ไอ พี วิ่งรูดเจ็ดกับหนึ่ง เจาะเจ็ดสอง เจ็ดห้า หนึ่งสอง หนึ่งห้า ระวังเลขเบิ้ลด้วยนะครับ ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อาจารย์สุพงษ์เปิดโชค เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ